กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด รหัส สามแปดหนึ่ง พระคาถาชินบัญชร สยา สยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังวสังเยปิวิงโสนรสภาตันหังกลาทโยพุทธาทาวิสตินายกา สัพเพปฏิตาไมหังมัทเกเตมุนุสลาสีเสปฏิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุโทสารีปุโตจะทักขิเน โกทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานาโม อาภาสุงวามโสตะเก เกสันโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะพังกโน นิสิโนสิสัมโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวัฏโก โสเมหังมัทเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาเลนันตสีวลี เถราปัจจอิเมชาตานาลเตติลกามะมะ เสสาสิติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเถรา ชินตะวันโตชิโนรสา ชลันเตเช เชนะชินอังคมังเกสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาทุสกังทัชกังปัจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเชชทนังอาสิเสสา ปาการสันทิตา ชินนาวรสังกตา สัตตปาลาละวังกตา วาตะปิตาทิสัญชาตา พาหิระชันตุปัทวา อาเสสาวินังยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะ สัทธาสัมพุทธปัชเล ชินนะปัชระมัชฌิมหิ วิหารันตังมหิตะเล สทาปะเลนะตุงสพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขโตสุรโค ชินนานุภาเวนะ ชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรโย สัทธัมมานุภาวะปริโตจรามิชินปัจเรติ บทสวดพาหุงมหากาพย์ พาหุงสหัสสมะพินิมตสาวุทันตัง คิรีเมขรัง อุทิตโครสเสมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุชิตะสัพพรันติง โคลัมปนาละวกะมะคะมะคะยะทัตถะยะขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริง คะชะวะรัง อติมัตตภูตัง ทาวะกะสะมะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะคัฏฐะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตมโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวานะกัฏฐะมุทะลังอิวะ คัพภีนิยะจิจายะทุถะวะจะนัง ชะนะกายามัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนังอติอันตะภูตัง ปัญญาปทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทะภุชคังวิพุทัง มหิติง ปุตเตนะเถระภุชะคะ ภุชะเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐหัตถัง ธัมมวิสุทธิชุ ติวิธิภกาภิธานัง ญาณคเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเนสละเตมะตันที หิตวานะเนนิเนกะวิวิธานิจุปัทวานิ โมกขังสุขังอติคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปารมีสัมภาปโต สัมโพธิมุตตนัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสกายนัง นันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปาละชิตะปัลลังเกสีเสปทะวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปุพาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรัมมจริสุปทักขินังกายากัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเน ภวันตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ภวันตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต สัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต